สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันพุธที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มี แปด คู่มาฝากกันครับ จะมีอะไรกันบ้างไปเริ่มกันเลย คู่แรกวันนี้ครับไปเริ่มกันที่รายการโกปาอิตาเลียครับนาโปลีเจอกับกายารีในเวลาเที่ยงคืน ในรายการบอลถ้วยแบบนี้คิดว่านาโปลีไม่น่าจะเน้นอะไรมากนะฮะน่าจะทำได้เพียงแค่เฉือนชนะไปเท่านั้นครับไม่น่าข้ามโจทย์ที่ได้มานะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองกายารีที่ หนึ่งจุดสองห้า คู่ที่สองครับลาลิกาสเปนแอตเลติกบิลเบาเจอกับเรอัลมาดริดในเวลาตีหนึ่งเรอัลมาดริดช่วงหลังนั้นหลุดฟอร์มไปเยอะครับฟอร์มเกมเยือนก็ย่ำแย่นะฮะเพราะว่าออกไปเยือนมา ห้า นัดต่อเนื่องแล้วครับวันนี้ต้องมาเยือนแอตเลติกบิลเบาต่อเนื่องอีกเกมหนึ่งผมว่าไม่ส่งผลดีกับเรอัลมาดริดแน่ๆนะฮะทางฝั่งแอตเลติกบิลเบาช่วงหลังก็ไม่ได้ฟอร์มแย่แต่อย่างใดครับผลงานการเฝ้ารัง ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาจากทุกรายการนะพวกเขาหลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวชนะไปถึง สาม แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมครับผมมองว่าแอตเลติกบิลเบาสู้ได้ครับสำหรับเกมที่เล่นในบ้านวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองแอตเลติกบิลเบาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับคู่ที่สามครับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตันเจอกับแอสตันวิลล่าในเวลาตีสองครึ่ง ผมมองว่าคู่นี้น่าจะสู้กันสนุกแล้วก็สูสีครับอันดับแล้วก็คุณภาพไม่ได้หนีกันนักสักเท่าไหร่ครับฟอร์มดีพอกันทั้งคู่เลยนะฮะทั้งไบรตันแล้วก็แอสตันวิลล่าครับแต่ถ้าจะให้เลือกเชียร์ผมมองว่าแอสตันวิลล่าไม่น่าแพ้ในวันนี้นะฮะเมื่อย้อนกลับไปดูผลงานการเจอกันที่ผ่านมาก็เป็นแอสตันวิลล่าที่ทำผลงานได้เหนือกว่าไบรตันมาโดยตลอดครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองแอสตันวิลล่าที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับคู่ที่สี่ครับเบอร์ลี่เจอกับคริสตัลพาเลสในเวลาตีสองครึ่งผมมองว่าเบอร์ลี่นั้นไม่น่าที่จะต้านทานคริสตัลพาเลสได้ไหวครับฟอร์มย่ำแย่เหลือเกินแพ้มาสี่นัดต่อเนื่องนะฮะเจอคริสตัลพาเลสวันนี้แพ้คาบ้านแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปคริสตัลพาเลสที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับคู่ที่ห้าครับวูฟแฮมตันเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลาตีสองครึ่งผมมองว่าภาพรวมของนอตติงแฮมฟอเรสต์โมเมนตัมนั้นยังดูดีอยู่เลยครับชนะไปสามจากสี่นัดที่ผ่านมาส่วนทางกับวูฟแฮมตันนะฮะที่ดูทรงแล้วไม่มีทีท่าว่าจะ comeback กลับมาได้เลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่หกครับอาร์เซนอลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในเวลาตีสองครึ่งอาร์เซนอลเล่นในบ้านได้โหดสุดๆครับยิงขั้นต่ำต้องมีสามประตูขึ้นไปแน่นอนนะฮะและเบรนท์ฟอร์ดเองก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่เข้าฟอร์มด้วยครับโดยเฉพาะฟอร์มเกมเยือนนั้นแพ้ไปถึงห้านัดด้วยกันครับจากหกนัดที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปอาร์เซนอลที่ หนึ่งจุดห้า ไปกันต่อที่คู่ที่เจ็ดครับลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับเชลซีในเวลาตีสามสิบห้านาทีครับสำหรับคู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี ประจำวันนี้ครับผมมีในใจแล้วว่าจะเชียร์ทีมไหนดีแต่ว่าขออนุญาตส่งแนวทางของคู่นี้ให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราเท่านั้นครับเดี๋ยวผมส่งให้ก่อนสองทุ่มในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงครับทางเข้ากลุ่มคือ ไลน์ แอท เจ เค หนึ่งหกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่แปดครับลิเวอร์พูลเจอกับซันเดอร์แลนด์ในเวลาตีสามสิบห้านาทีลิเวอร์พูลในนัดล่าสุดที่เจอกับเวสต์แฮมชนะไป สองศูนย์ ภาพรวมของนักเตะนั้นเรียกได้ว่า comeback กลับมาได้หลายคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นฟลอเรนเวสนะฮะอเล็กซานเดอร์อิซักครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านด้วยความมั่นใจแน่นอนนะฮะสามแต้มเท่านั้นที่จะต้องคว้าเอาไว้ให้ได้ครับและผมมองว่าซันเดอร์แลนด์นั้นฟอร์มเกมเยือนยังดูไม่ค่อย น่าฝากความหวังไว้นักสักเท่าไหร่ด้วยครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถชนะแล้วก็ข้ามโจทย์ที่ได้มาไปได้ในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปลิเวอร์พูลที่ หนึ่งจุดห้า ครับและนี่คือทั้งหมดแปดคู่ประจำวันพุธกลางสัปดาห์ครับพุธที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ